สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Clash นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราตีกับบอทครับ ซึ่งสิ่งที่เราควรรู้เนี่ยก็คือแต่ละซีซั่นนะครับ ก็ประมาณแบบเกือบเดือนนะครับ เราจะต้องเล่นให้ถึง point เก้าร้อย นะครับ ส่วนที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันหนึ่ง เนี่ยรางวัลเท่ากันต่างกันแค่ป้าย แต่ป้ายเนี่ยมันก็มีอายุแค่ ยี่สิบแปด วัน ดังนั้นถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ได้แบบ สายโหดอะไรกันกับเกมนี้นะครับ ก็แนะนำ เก้าร้อย แต้มแล้วก็พอ กับอีกอย่างรางวัล quest นะครับ ตรงนี้ก็ควรจะทำให้ถึงอย่างต่ำ สามร้อย เนาะเพื่อเอาเครื่องป้องกัน หรือถ้าใครขยันก็ สี่ร้อย นะครับ แต่ไอ้สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย นี่คงไม่จำเป็นแล้ว อ่ะวิธีทำ quest ก็ลุยธรรมดา ซึ่งถ้า ลุยเนี่ย ตอนนี้มันจะมีวิธีที่เรียกว่าการตีแบบสิ้นคิดอยู่นะครับ ถ้าใครอยากขี้เกียจนะครับ ก็จริงๆก็เลือกตัวนี้ก็ได้เนาะ ตัวที่เลเวลน้อย easy นะครับ แล้วก็ auto ไป จริงๆมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าใครแบบอยาก ตีแบบ เร็วๆ แต้มเยอะๆนะครับ มันจะได้แต้มถึง เก้าร้อย ไวๆ แล้วก็เลิกนะครับ จะได้ไม่ต้องมาคิด เกี่ยวกับ เอ้ย ต้องมาคอยตี Clash เก็บแต้มให้มันครบนะครับ เราก็ลง หนึ่งจุดแปด นะครับ มันจะได้ครบเร็ว ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราวันนี้มานำเสนอชุดแบบนี้นะครับ ก็คือ Tristan เราจะเป็นพระเอก นะครับ damage สี่พันหนึ่ง เนาะของผม แล้วก็ใช้พวกนี้ตีคีกับลุยเดี่ยวนะครับ tactic นี่เราก็จะใช้วิธีการ warp ส่วนถ้าใคร damage ไม่ถึงไอ้ตรงอัน advance ตรงนี้นะ intermediate เนี่ย เราอาจจะใช้เป็น เจาะเกาะหรือตีอันนี้นะครับ Act again นะครับ ถ้าใครแบบ damage ไม่ถึงนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น Pursuit Order เพื่อทำ Act again ตีอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage เราถึง ตัวเราก็เน้นไปที่ตัว sup แบบนี้เลย นะครับ เนี่ย start เดี๋ยวทดสอบให้ดู ใครจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น meta ของตัวนี้
何か手伝えるかい？
ก็มาปุ๊บนะครับ ก็ไทแอร์ buff ครับ อันนี้ buff damage buff reduction เราก็เน้น damage
一つ借りを作ったな。
ตรงนี้นะครับ มันจริงๆเพิ่ม เอ็น อาร์ จี เพิ่ม skill ได้แต่ไม่จำเป็นนะครับ ผมเล่นก็จะ step แบบนี้เลย เพิ่ม speed
手助けに感謝する。
พอเราเพิ่ม speed เนี่ยนะครับ ทาแอร์เราปกติ speed สองแปดห้า นะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ Tristan จะกลายเป็น สองแปดห้า ก็หมายความว่าหลัง buff เนี่ย Tristan จะช้าแค่ ตามหลังทาแอร์คนเดียว นะครับใน patch ตอนเนี้ยนะครับอย่างอันนี้ยังสองเจ็ดสองเลย ก็คือเนี่ยพอเรา buff speed ปุ๊บนะครับ เราจะเห็นเลยว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเราก็ buff Tristan มันจะเดินก่อน
一つ借りを作ったな。
นะครับอันนี้ก็ใช้ buff เนาะเพิ่มโจมตีนะครับ
何でも言って。ご
แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มคีเพิ่ม
飯だよ。
เปอร์เซ็นต์คีเข้าไป
一つ借りを作ったな。
相手の作戦。
ส่วนตัวนี้นะครับซาฟิยาสาวก็ถือว่าตัว key ตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะมี skill นี้เอาไว้เดินนะครับ อันนี้เดินคือ ไม่ได้เน้นที่ว่าแบบอยากได้ระยะเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าบางทีมันมีกับดัก
お疲れ様。
เราก็จะเดินผ่านกับดักหรือโดนเหยียบเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้นะครับแล้วก็อันนี้เพิ่ม buff เข้าไปด้วย นะครับก็ทำให้โจมตีแรงขึ้นอีกหนึ่ง
一つ借りを作ったな。
จังหวะ เนี่ยซาฟิยาสาวจะเอาไว้ทำแค่นี้ ส่วนอันนี้ถ้าใคร damage ไม่ถึงก็ โฮมาหรือใครก็ได้มาเพิ่มนะครับแต่ speed มันต้องเร็วกว่าทิสตัน
ビスケット分けてやるよ。
นะครับอ่าเนี่ยพอเราทำแบบนี้นะครับปุ๊บ
一つ借りを作ったな。了解。
ありがとう。
เนี่ยมันก็จะมีแค่ทาแอร์คนเดียวที่มันเร็ว แต่อันนี้ทาแอร์มันเพิ่ม speed
変化を見届けるとしよう。
<laughs> อ่า พอทาแอร์เพิ่ม speed มันก็จะจบเลยนะครับ
殴られたいのか。
ดังนั้นไอ้มุกเนี้ยมันจะ ไม่ใช้ไม่ได้ในอนาคตตรงที่ทาแอร์เพิ่ม speed ตัวอื่นนะครับแล้ว Tristan มันจะไม่ได้เดินไม่ได้เกิด แต่ถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่แหละนะครับมุกนี้ อ่ะข้อควรระวังอย่างเดียวก็คือ ฝั่งศัตรูมีทาแอร์แล้วเพิ่ม speed แล้วก็ตบเรานะครับตบ Tristan ได้มุกนี้ก็คือจบอ่ะคราวนี้ถ้าไม่โดนสกัดโดยทาแอร์เพิ่ม speed นะครับเราก็ ป่ะ
お前ら全員片付けてやるよ。
เดิน เข้าระยะนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น Stronghold level สูงสุดและพลัง สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็จะไม่มากกว่านี้แล้วล่ะ
死にてえのか。
เนี่ยถ้าของเราพอสมควรนะครับเราก็กดไป ตบหนึ่งดอกนะครับแล้วก็จุดไฟตาม
死ね。
step
お前ら全員片付けてやるよ。死ね。
แล้วก็ warp ไป นะครับ
一つ借りを作ったな。
อันนี้เผื่อใครแบบ ยังไม่ทราบนะครับว่ามันเล่นกันยังไงในช่วงนี้ก็ปึ้งเข้าไป
死にてえのか。
แล้วก็จบ ถ้าพอเราจบเนี่ยถ้าดูนะครับเราจะได้แต้มครบนะครับครบทุกอย่างเราไม่ต้องไปนั่งตีของตีคนเลยเนี่ย Stronghold Destroy สองหกสิบแต้มนะครับของทำลายหมด ศัตรูโดนกำจัดหมดนะครับก็คือ พอเราทำลายป้อมสองอันจบเนี่ยคือหมายความว่าเรา complete ทำลายสิ้นซากนะครับดังนั้นเป้าหมายเราในการเล่น Clash เนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ Stronghold สองอันมันพัง ซึ่งมุกเนี้ยถ้าเราไม่เจอทาแอร์หรือเจอคนที่มัน speed เร็วๆกว่าทาแอร์นะครับมันก็จะไม่มีปัญหา เนี่ยเราก็ปุ๊บตัดจบได้เลยไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเจอหน้ากันปุ๊บปั๊บ Tristan Tristan กระโดดเข้าไปตบตุ้มจบ อ่าอันนี้อาจจะช้านิดนึงเพราะมัวแต่พูด ถ้าไม่พูดจะเร็วกว่านี้นะครับ ก็ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ ในการตี Clash เพราะว่าทำแบบนี้แล้วแต้มมันจะขึ้นเร็ว พอมันขึ้นถึง เก้าร้อย ปุ๊บเราก็หยุด เนาะแต่ถ้าใครขี้เกียจหรือตีไปเรื่อยๆ ก็เก็บแต้มจาก Easy Auto เอาก็ได้นะครับ